ก็เป็นโอเมนโรมได้ไหมเป็นโอเมนโรมได้ไหม เอาไปจับหมึกอ่ะ เป็นสูตรไปจับหมึกหมึกมันจะไม่กล้าได้ไง เฮ้ยเขาหยิบมีหน้ามาแก้ว <laughs> หยิบมีหน้ามาแก้โอเมน มาครับคลิปนี้เจออีกทีมหนึ่งแก้ draft แบบ Pro League มา หยิบเอามีหน้าเนี่ยมาชนโอเมนซึ่งมีหน้านี่มันชนะโอเมนเกือบ 100% เลย เพราะโอเมนนี่มันตีไปชิดตัวใช่ไหมครับแล้วมันตีเร็ว มีหน้ามันก็ปั่นรัวเลยโหสู้ยากมาก เพราะงั้น draft แก้กันหน่อยครับ เอาอาดูอินเนี่ยไปชนมีหน้าแทน และเอาโอเมนเนี่ยไป roam <laughs> อันนี้นี่เราพลิกก่อนเขานะเราพลิกก่อนเขานะครับ แต่เปิดเกมมานี่เอามันหน่อยครับ 2-1 ไทมีน่า <laughs> สู้ไม่ได้ อันนี้มาดูความแข็งแกร่งแล้วบ้างมีหน้าก็สู้ไม่ถอยเนี่ย <laughs> โอเมนก็ยิงกัน <laughs> เฮ้ยแต่เราสู้ได้นะเลือดเรื่องรัวๆนะ เลือดเรื่องรัวๆนะ
Health is low.
ไม่ไงคือเกมนี้มันมี challenge มาไงก็ต้องออกเป็นรูนแท้งมา ถ้าเล่นตามปกติก็ไอ้นี่แล้ว เล่นเป็นสาย damage แล้ว นี่เขาอยากดูเลยกิน offlane แทงไว้ไง เติมล่างครับตรงนี้
Attack!
First blood! An ally has been defeated.
โอ้โห
Double kill!
มีหน้าเกือบสวย <laughs> เฮ้ยอิงฟ้าชอบแท้งเหรอเล่นตัวไหนก็แทง
An ally has been defeated. Enemy double kill! Shut down!
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยได้อยู่
An ally has been defeated.
เที่ยวคิดว่าไอ อารีอินไม่แรงได้ไงเนี่ย <laughs> คือมันซวยแล้ว โอ้โห
Shut down!
ไม่รอด มากันเลยครับลุยกันต่อ
Beware of the brush.
คือเรามา ผมว่า เล่นไปเล่นมาเริ่มเข้า อารีน offlane
You have defeated an enemy!
<laughs> ซีซีมันหนักอยู่นะ ระยะไกลด้วย ชิ้นต่อไป KR เลย โอ้โห เชน skill กัน
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เจ้าฟ้าโดนนะเรียบร้อยนะ อันนี้เรียกอะไรนะอย่าสอดมือมายุ่ง <laughs> เป็นก้า
Your team has destroyed a tower.
โอ้ต้องอื่นบ้างนะ
Attack the enemy tower!
มีนาบอกตอนแรกจะหวานเจี๊ยบใช่ไหมคุณก๊อต หวานเจี๊ยบแล้วเดี๋ยว
Ultimate is not ready.
มาแก้โอเมน <laughs> ไอ้พระโอเมนเป็นโลม
Pull yourself together.
อดูอินทรนง พอไปโรมบ้างมาเอาไปออฟเลนอึดเพราะมันรวย มั้ง สวัสดีคุณวิชพลเนี่ยผมสวัสดีครับ
My rage cannot
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Beware of the brush.
คล่ำ
Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ยจับเลยจับเลยจับเลย นี่จับของแท้
You have defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
ล้มก็อย่างเป็นนะ
An enemy has been defeated.
Beware of the brush. Is not ready.
เอาจริงเริ่มรำคาญเอเซนก้านะ <laughs> พักที่จังเลยเนี่ย
I've got an axe to grind.
เอเซนก้านี่ ถ้าแบบวงไฟใหญ่มันเก่งมากนะแต่ถ้า skill ใส่ตัวเดียวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ damage ไม่มี damage ชิงไม่มีเลย น่าปรับมาหน่อยนะให้แบบ skill โดนตัวเดียวแล้วมันแรงกว่านี้
Is not ready.
Your team has destroyed a tower.
ถ้าชิงโดนก็แบบ damage เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย damage first hit แบบแรงๆหน่อยอะไรเงี้ย
Enemy tower.
น่าจะแก้ได้ มีหน้ายังไง คือลาอยู่ล่าง
Where you going?
เอาไม่ลงอะ <laughs> พาติบกองพาติบกอง ดูดิดูเรื่องมันดิ <laughs> ขี่มาขี่มา โอ้กัดฟันจัดเลยเนี่ย
HP is low. Back to base.
Where you going?
<laughs> เรียบร้อย
Ultimate!
อันนี้เขาไฟเอาหาวเลย
Mana is low. Back to base. Defeated.
Pull yourself together.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เขาเรียกว่าผู้แข็งแกร่งเขาสู้กัน ผู้แข็งแกร่งเขาสู้กัน <laughs> แล้วออกของคล้ายๆกันด้วยนะ <laughs> เขาเรียกว่าถ้าแข่งเท่ากันให้วัดกันที่
Oblivion awaits.
execute แต่เกมนี้ฮาดีเอาไปลงทิปดีกว่า
Cannot be quenched.
Flicker is not ready.
เก่งฟ้าสนใจมันไหมครับสนใจมันไหม อย่างมันเคลียร์กลางเดินขึ้นมาเลย
I've got an axe to grind.
Dragon and Slayer have evolved. Beware of the brush. Cannoneers have spawned.
ไอ้ยา
An ally has been defeated.
อนาคต เฮ้ยได้กลับมาทำไม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
เอาไฟถูก มาเพียบเลย กีฬาว่าไง มา เออนั่นแหละ
Our middle lane tower is under attack.
Onslaught.
อุ้ย ไอ้ยา
Shut down.
นี่มาหมดทีมเลยดีกว่า เยอะไป
Your team has destroyed a tower.
มันอึดมากเลยเนี่ย เรียกว่า 5-1 ของแท้ตะกี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้นะสู้ฟอร์เรนได้หรือเปล่าครับโอ้โห จะให้เอาอีไปสู้ฟอร์เรนเลย มันก็เกินไป ทำไมมันถือดาบอย่างใหญ่มันน่าแบบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามเลือดที่เสียไปด้วยนะเหมือนทาร่าเนี่ย มันจะเล่นมันมาก
Pull yourself together.
แต่เอาจริงอ่ะอาดูอินมันติด meta ได้นะครับถ้าแบบไอ้ท่าสองอ่ะมัน true damage แรงขึ้นกว่านี้แบบเพิ่มสเกลได้อะ แบบเลือดเยอะก็จะแบบเพิ่ม true damage แรงขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี้มัน fix ไปหน่อย มัน fix เลยอ่ะ หมาย
Oblivion awaits in catch.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมีเหลี่ยมไปสู้ในคลิป
You are unworthy.
เอาเรื่องนะ
You have defeated an enemy. Shut down. Double kill.
ย้อนรูปแบบ
An enemy has been defeated.
มุมนี้ เกมมี อย่างว่ามาก
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณน้องฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมสู้กันมันมาก ขอบคุณครับผม มาจานโกงไหมก็ยังโกงอยู่แต่ว่ามันไม่เวอร์มันไม่เวอร์อยู่ประมาณ
Victory!
tier A tier A tier B ประมาณนี้ตอนนี้ ถ้าเมื่อกี้ได้ลองดูผมว่าได้อยู่นะนี่ก็ได้เหมือนกันอึดดี ได้นัวกว่าที่คิดคือปกติเขาไม่มานัวอย่างนี้หรอกแต่ว่าอันนี้เขาคงแบบ ขอหน่อยเว้ย <laughs> ขอหน่อยเว้ย ไอตอนแรกออกกอกไฟมาไม่คิดว่ามันจะได้นัวขนาดนี้ไงนี่เขาก็บ้าจี้เล่นกับเราเลยไม่ใช่หรอก
Don't lose your head.
ขอท่านหนึ่งไล่ไปกว่านี้หน่อยก็พอครับ แค่นี้สี่ทีมก็หนักพอนะ แบบใครก็ไม่กล้าโดนสับอะเพราะว่าวงมันกว้างไงสตันหมู่แบบกว้างมาก มาต่อกันอีกสักเกมแล้วกันนะครับกับอารีนป่าครับผมตะกี้คลิปจบไปไปไหน เฮ้ยอย่าสงสัยอย่าสงสัย อย่าสงสัยอย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป ถ้าเล่นป่าต้องไอ้นี่ต้อง
Pull yourself together.
ผสมกัน ระหว่าง damage กับความอึดนะแต่ว่าจะเล่น damage ไปเลยก็ได้ เขา challenge มาเป็น damage ล้วนไง
Tower is under attack.
แต่เล่นจริงอ่ะเอาเป็นอึดผสมนี่ดีกว่าผสม damage ดีสุด ไม่งั้นท่าสองมันหมันไงท่าสองมัน ได้โล่ตามนี่ใช่ไหม มันได้โล่ตามเลือด อันนี้เราเล่นเป็นสาย full damage นะ ท่าสองมันต้องอัพนำนะเพราะว่า
First blood.
มัน เลือดมันน้อยไงอัพสองไปก็เฉยๆเอาท่าหนึ่งดีกว่าฟาดแรงๆเป็นสูตรเป็นสูตร
My rage cannot be quenched.
แต่ฟาร์มไวเอาเรื่องนะ <laughs> ไม่ช้านะ มาตัวไฟแรก
An ally has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
103โอ้โหซีซีโคตรดุ
An enemy has been defeated.
<laughs> โหดเกินแต่ไม่ตักคิว น่าเศร้าจัด
Dragon and Slayer have appeared.
Double kill.
อันเนี้ยที่อะไรนะทีมฟูลเซนป่ะที่เขาจะเอาอาดูอินมาป่าผมว่าเขาอยากได้ภาพนี้แหละ
I've got an axe to grind.
ซีซีมันแบบมันโหดดิ ความไวด้วย
Has been defeated.
แต่คือแค่เอามาแข่งแล้วแพ้ไง <laughs> ปัญหาอยู่แค่นี้แหละถ้าแข่งชนะก็อาดูอินอาจจะเต็มเซิร์ฟก็ได้ แต่จริงตัวมันปรับมาให้มันป่าได้นะเพราะว่าท่าสอนมันตีคิดป่าดี มันปรับมาเหมือนให้ป่าอยู่แล้ว เอาไป roam มันแบบมันตัวบางอ่ะเอาไป roam แล้วตัวบางมาแปลก แต่พอเอามาป่าหรือ off เงี้ยโหท่านเฉย เป็นตัวละครที่เท่นะมีแต่ skin แพงๆอารี ต้องปรับให้มันโหดขึ้นอ่ะ <laughs> จะได้แบบคุ้มค่า skin หน่อย อยากแพงเกิน โอ้ยคิกซี่ ไปเพื่อน โอ้โหโอ้ซีซี
You have defeated an enemy.
<laughs> ลอยแล้วเลี้ยวเลย
Attack! On my way! The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เฮ้ย แยกเอาเค
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อัวอัวอะไรเงี้ย
Enemy double kill.
เกินไปไหม ซีดเลย <laughs> ช็อตซีดเลย แหม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อันตรายจัด
Shut down.
Dragon has been defeated.
Double kill.
เฮ้ยเข้ามา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เออเมื่อไหร่กันเล่นดีนะเมื่อวานอ่ะแต่ว่าตะกอเน่าไปหน่อย
Quenched.
ตะกอไม่สวย ดูสูตรนะเมื่อวาน
Slayer has been defeated.
ใบร้อนยังครับเพราะไอพอดีผมติดไอ้นี่อยู่ผมติดไอ้ challenge พี่อ้อมอยู่ ผมติด challenge พี่อ้อมแล้วทีนี้ ด้ามันไม่ลงตัวครับ โดนย่าง carry ไปก็เลยเอาตัวที่มันป่าได้มาก่อน
There's no way
ติด challenge อลินป่าพอดี
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
ไม่สวยแล้ว
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Ultimate.
ใจเด็ดนะ
Retreat! Cannoneers have spawned.
เฮ้ยกดไวเกินขอบคุณคุณมิกด้วยครับผม ขอบคุณคุณวันนี้ครับผมขอบคุณครับผม
Been defeated.
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
Oblivion awaits.
An enemy has been defeated.
มาจาก solo queue ไม่หมีมันชีวิตมันโดน solo queue รัวๆ
I need help. Dark Slayer has been summoned.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ชุดเดียวแตกเอาน่ะ อู้เฮ้ยแรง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 
Nice assisting.
มันดูแกร่ง แปลก
I've got an axe to grind.
ๆแกร่งแต่ช้านิดนึงอารีมันช้าหน่อย
Your team has destroyed a tower.
แต่ความช้ามัน chain CC ได้นะผมว่า แบบมันตีดออย่างเงี้ยต่อหนึ่งต่ออะไรเงี้ย ขอแค่เกี่ยวโดน อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
Pull yourself together.
โอ้คิกซี่ โอ้โห
Down.
รับ skill เลยคิกซี่รอด อีก
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยสวยเอ้ยมาจาทะลวง
Ultimate. Shut down.
เดี๋ยวจะ ได้หมดละ
An enemy has been defeated.
All enemy towers are down.
Your team has destroyed a tower.
Minions will be deployed down the middle lane.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถ้าใช้มันก็สับไปสับมาใช่ไหม สวัสดีคุณจิรธีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้เพื่อนน้องอิงฟ้าใช่ไหม
Oblivion awaits.
เพื่อนมี่มาเล่นไอ้นี่กับผมดิ
Come and hide in the brush with me.
มาเล่นใน อะไรอะ โกลเด้นสปาตูล่าผมเนี่ย
An enemy has been
I've got an
หนุ่มนะ
defeated.
Holy Dragon has been defeated.
axe to grind.
นักขโมยเยอะจังอะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยื้อเอาไว้
Enemy double kill.
เอา กลับด้วยเอา
An enemy has been defeated.
Nice assist.
Ultimate.
อุ้ย
You have defeated.
โคตรแรง แรงเกิน ศพอนุอินนี่มันยังไงเดี๋ยวมันเอาไปแทง
Victory.
ก็โคตรอึด แต่ว่าต้องไป offlane นะ offlane ใส่แทงก็โคตรอึด เอามาเล่นสาย damage ก็ชุดเราแตก ตัวมันนี่ยังไงเนี่ย แปลกๆกัน อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นตัวที่เหมือนไม่มีอะไรนะแต่แบบเฮ้ย damage มันแรงเอาเรื่อง เฮ้ยแต่เกมนี้มาจ้าโหด <laughs> คิกซี่กำมัดเลย อ่ะตอนนี้ ชอบสายไหนครับระหว่างอาดูอินป่า full damage กับอาดูอิน offlane สายอึด คือคนบอกผมหน่อยแล้วกัน อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับอันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ในแชทได้เลยนะครับหรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ QR Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับคือผมอยากได้เฉพาะคนที่ ดูคลิปจบจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.